มากดให้แล้วค่ะ
อันนี้ลุงพลนะครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ตามเพื่อนมาครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนมาอะไรคู่ใจก็ตามมานี่เลยนะครับ
เดี๋ยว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 
ฟ้าหลังฝน
อยู่ต่อก่อนอยู่ต่อก่อนอย่าเพิ่งย้ายหนี
เอาตามเพื่อนให้หน่อยครับ ตามเพื่อนหน่อยครับ โอ้ยมาแล้วครับ เริ่มเข้ามาแล้ว
มาแล้ว
เอามาเลยครับฟ้าหลังฝนฟ้าหลังฝน
เพราะ
เอาพิมพ์แล้วเหรอเนี่ย
พอทนายตั้มพูดทางนี้ลงไปสามร้อยแล้วครับ
เอาเหลือสามร้อยเหรอ
สามร้อยเลย
เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน
ฝากช่องสุขันธาด้วยค่ะทนายค่ะ
แต่
สักครู่นะครับ
ยอด ยอดกดไลค์เพิ่มขึ้นครับ
ช่องสุขันธาชาแนล
อ้าวฝากช่องสุคันธา Channel ด้วยนะครับ สุคันธา Channel นะครับ สุคันธา Channel
เขียนแบบนี้นะเขียนแบบนี้
ยังไงลุงกล้องนี้อันเดียวเลย
ให้คนเยอะไงคนเยอะ
อ๋อ
เขียนแบบนี้ค่ะ
เออแบ่งไปดูคนอื่นบ้าง
แต่แต่ตอนนี้เหลือร้อยสองร้อยแล้ว
เดี๋ยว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 กลับมาก่อนกลับมาก่อน
นี่นะครับนี่มากันสนุกสนานกันหลายคนเลยนะครับ
สุดยอดนะคะสนุกมากเลยค่ะที่นี่นะคะ สนุกมากค่ะ
บรรยากาศเป็นกันเองมาก
แต่ตอนนี้กล้อง
กินแล้วพี่กินแล้วครับ
กินหมดแล้ว นี่รออยู่คนเดียวเนี่ย
ขอบคุณค่ะทนาย
ทนายรณรงค์กินอิ่มเมื่อไหร่เราจะออกนะครับ
ใช่
เอา
เรา
เซลฟี่ไปให้เมื่อไหร่ให้ลุงบอก
ไม่รีบกันเลยนะครับ เราไม่รีบครับ เรารออยู่อะไรนะ
หรือไม่ต้องเอาไปแล้ว พี่ว่าจะไปตั้งเซลฟี่หน้าบ้านลุงอะ
เราไม่รีบเลยนะเนี่ยนี่นี่เก้าโมงกว่าแล้วเนี่ยโอ้โห
ที่ไปไปตั้งรูปอะไรที่จะไปตั้งอะตั้งไหมตกลงไม่ได้เอาไป
เก้าโมง
ลูกชายกับคุณพ่อเลยครับ
ยายสมอนด้วยนะคะ
ยายสมอน
Channel ค่ะ
ยายสมอน Channel นะครับฝากด้วยนะครับ
อันนี้คลิปหรือ ไลฟ์
ฟ้าหลังฝนจะห้าสิบแล้วนะฟ้าหลังฝน
เร็วเร็วดันดันเร็ว
ดัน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 เร็ว
ย้ายไปให้หมด นู่นนู่นนู่นฟ้าล้างฝนเห็นแวบๆอยู่
ดันเร็วดันเร็วฟ้าหลังฝน
ลงเลย
จะไปแล้วเหรอ
ลงเลยเครื่องมันร้อน
เอาห้าเอ็ดแล้วครับ พอเลยไหมครับ ออกเลยไหมครับ
ค่ะ
อย่า
ยังยังให้ร้อยคนก่อนนะคะยังยัง
เอาร้อยร้อยขอร้อยคนนะครับฟ้าหลังฝนนะครับ
นี่วันนี้เจ้าพ่อยูทูบเบอร์อุตส่าห์มาเต็ง
ช่วยช่วยกันมากันหน่อยนะครับ ไม่งั้นผมถือเมื่อยมือครับ
บอกว่าช่วย ช่วยช่องน้อยๆฟ้าล้างฝนช่องเอ่อเยอะแล้ว
อ่ารีบๆมาแล้วครับ
สวัสดีครับผมทนายรัชพลนะครับมาติดตามช่องอะไรนะครับ
ชวนเพื่อนมาหน่อยครับกราบครับกราบครับ
ยายสมอน Channel
ยายสมอน Channel นะครับ มาติดตามกันเยอะๆนะครับผม
ทนายรู้ไหมเนี่ยอยู่ทีมใครเนี่ย
เดี๋ยว
รู้ดิคงไม่ใช่ทีมไอ้
สองร้อย sub เหรอ
กิ้งกือแน่
ทนายน่ารักค่ะทนายตั้มน่ารักมากบอกตรงเลยทนายตั้มน่ารัก
เดี๋ยวพัน sub เมื่อไหร่นะพัน sub เมื่อไหร่เดี๋ยวยายตามตามเลย
อะไรตั้มฝากด้วย
จริง
ตั้ม
อันนี้ช่องอะไรล่ะ
ตุ๊กตา tukta saowsuphan channel ค่ะ
ตุ๊กตา Channel อันนี้เป็นไม่ไม่ต้องเรียกคนมาดูนะ ไม่ใช่ก็อันนี้มันไม่ได้สดไง
ๆตามติดตาม
ใช่
อันนี้อ๋อเขาไม่ใช่เขาไม่สด
ให้กด ให้กดไลค์กดติดตาม
อ่าเดี๋ยวกันนะ ผมหลายมือหน่อยนะครับ ถ้าเกิดมีอีกมือหนึงก็คงจะถืออีกกล้องให้แหละครับ
เอางั้นก็ขอเป็นทนายคู่ใจลงได้แล้วนะคะ เพราะว่าเยอะ
กลับกล้องยังไงเนี่ย
ลงได้แล้วเนาะ
ครับครับ
อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้
ไปตาแดดเดี๋ยวช่องน่าจะมาอีก
อ๋อนี่นี่นี่ นี่นี่ทำงานอยู่แล้ว
เนี่ย
ทนายกิน
คืนโห
อ่าโอเค
อร่อยไหมเนี่ยทนาย
กินกันอร่อยมากเลย
อร่อย
ข้าวกันกินข้าวกัน
ก็ฝากฝากช่องชื่อช่องอะไรนะ
tukta saowsuphan channel สาวสุพรรณค่ะ
ตุ๊กตา Channel สาวสุพรรณด้วยนะครับน่าเข้ามากันเยอะๆนะครับ
ไปย่างไปย่างเก้าโมงแล้ว
ทนายค่ะ
อ่าฟ้าหลังฝนหกสิบแล้วนะ
ทนายก็น่ารักค่ะทนายตั้ม
มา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 ฝากฝากช่องกันนะครับ
ขี้เล่นทำให้มีทำให้สนุกอะค่ะ ทนายมีความสุขมาก
ฝากฝากกันนะครับ
วันนี้ยูทูบเบอร์สายลุงพลมีความสุขมากเลยนะคะ
ดันดันนะคะ
อ่า สนุกสนานนะครับ เอ้าเดี๋ยวให้ช่องอื่นเขาบ้าง
อ่ะพอแล้วฟ้าหลังฝนพอแล้วฟ้าหลังฝนพอแล้ว
ฟ้าหลังฝนมาพอแล้วนะครับ
คนเยอะแล้ว
tukta saowsuphan channel
หมอหนุ่มคนเยอะอยู่แล้วอะ
โอ้ยยาครับขอโทษครับ
หมอหนุ่มคนเยอะอยู่แล้วเอามามามา
ยาย่า Channel ยาย่าจ้า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หมอหนุ่มอะ
ขอบคุณค่ะทนายตั้ม
เอ้า มาหมอหนุ่ม
หมอหนุ่ม หมอหนุ่มหลายหมื่น
ครับสวัสดีครับหมอหนุ่มใจกระดูกครับ
ก็ใครที่ติดตามหมอหนุ่มนะครับ ก็ขอให้ติดตามต่อไปเยอะๆนะครับเอาให้ตอนนี้กี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
sub แล้วครับ
อ๋อตอนนี้ก็สี่หมื่นห้าครับ
อุ้ยสี่หมื่นห้า
เพราะว่าอยากอยากให้คนรู้ทั่วประเทศว่าหมอหนุ่มรักษาฟรีครับ
อ้าวรักษาฟรีนะครับ
ครับผม
เอามากันเลยนะครับหมอหมอหนุ่ม
ครับผมทนายตั้มครับ หมอหนุ่มจัดกระดูกครับ
จัดกระดูกนะครับ
ครับ หรือหมอหนุ่มกกอกครับ
อ่า
ชื่อขึ้นหมดครับ
อ่า
ขอบคุณทนายตั้มนะครับ หมอหนุ่มรักษาฟรีทั่วประเทศนะครับ
ครับ อ้าวฝากหน่อยครับฝากหน่อยครับ
ครับ เดี๋ยวหมอหนุ่มจะไปอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียนะครับขอบคุณผมครับ ครับ ครับครับ
ทนาย
ครับ
ฝากยาย่า Channel หน่อย
ยาย่า Channel
ครับ
ยาย่า Channel ค่ะ
เอ่อทนายตั้มครับ วันนั้นผมบอกกระทรวงสุขว่า ผมตายไปแล้วครับ โทษทีครับ
ยาย่า Channel ค่ะยาย่า Channel
อ้าวฝากช่องยาย่า Channel หน่อยนะครับ
ไม่รู้อ่ะเขาเขาเอามือปิดกล้องเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าใคร
ขอบคุณทนายตั้มมากนะครับ
อุ้ยกล้องร้าวเลยอ่ะ
ครับ ฝากช่องแมงเต่าทอง Channel หน่อยนะครับ มากดติดตามกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ ยายสมอน Channel นะคะ ฝากช่องด้วยนะคะ
สาวพร Channel สาวพร Channel ฝากหน่อยนะครับ
ห้าสิบกว่าช่อง
ทุกคน
ยูทูบเบอร์สายลุงนะคะ
ฝากติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ ฝากยาย่า Channel ด้วยนะคะลุงคะขอบคุณมากค่ะ
ครับวันนี้ผม
ยาย่า Channel ค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ๊กตา Channel สาวสุพรรณนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อช่องอะไรนะขออีกที
ขอบคุณค่ะ
ดูยูทูบเบอร์
เฟื่องบุญชู Channel นะครับอ่าฝากด้วยนะครับ
อันนี้ไลฟ์หรือคลิปครับ ครับมาติดตามมาติดตามยาย
ผมไม่รู้จะไปคุยกับใครบ้างนะครับ
เอาอะไรอย่างนี้นะมากล้องหน้าเลยครับ
ก็ฝาก PSG New ด้วยนะครับ เข้ามาติดตามเยอะๆนะครับผม
นะครับช่องยายสมอน Channel นะครับ มาติดตามกันเยอะๆนะฮะอันนี้อยู่กกอกด้วยเลยหรือเปล่าครับ
นักข่าวช่องหลักผมไม่เคยถือใครเลยนะผมบอกให้นะ
ชีวิตเกี่ยวกับชาวกกอกนะครับ
นี่กล้อง ทนายตั้มเก็บไปช่วยชีวิตเลยครับเนี่ย
อ๋อ เป็นความคิดดี เป็นความคิดดี
ฝากนะครับ
เป็นความคิดดี
มาเราไปกันดีกว่าไหม
เป็นความคิดดี
เก้าโมงแล้ว
เป็นความคิดดี
ทานกันเรียบร้อยแล้วนะ
เป็นความคิดดี
แล้วติดตามเยอะๆกันนะครับ
ฝาก ฝากตุ๊กตา Channel สาวสุพรรณด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะครับ ตุ๊กตา Channel ครับ
แกมีลูกเป็นลูกครึ่งด้วยนะครับ
เหรอเอาไปครับไปไปลูก
ลูกสาวลูกครึ่ง
ไปไปไป
ปิดท้ายด้วยหมอหนุ่มนะคะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ไปไปไป
สวัสดีค่ะ